สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าจากทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซลแอนแนนหรือเซลมด จากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ วันนี้เราอยู่ที่สาขาวังบัวนะครับ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแมคโครนะครับผม เป็นแมคโคร KX91-3 ครับ ตัวนี้ 3 ตันครับผม มี 4 เสา 2 ตัวแล้วก็ 2 เสา 1 ตัวนะครับ ตัว4เสามีแยกให้ด้วยนะครับผม รายแยก แล้วก็ตัว2เสาครับผม เรามาดูตัว4เสากันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกตัว4เสา ตัวนี้ มาในราคาเพียงแค่ 390,000 บาทครับผม แล้วตัวต่อมาก็มาในเพียงแค่ราคา 390,000 บาท และตัว2เสาก็ราคา 350,000 บาทนะครับผม จัดส่งฟรี 300 กิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ ครับผม คันละ 5,000 บาทนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดจะสนใจเหมารวมวันนี้เราเปิดโปรนะครับผม ในราคา 999,000 บาทครับผม 3 ตัวเอาไปเลยครับ 999,000 บาท ถ้าหากลูกค้า ท่านใดสนใจติดต่อ ได้ที่เบอร์นี้นะครับผม 0986232342 และ 081-365-997 และอีกเบอร์นึงครับ 0816055237 เดี๋ยวจะให้ช่างทำการ ขับไปดูนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวแรกก่อนครับ4เสาตัวนี้ครับ เครื่องนิ่มสตาร์ทดีครับผม ระบบไฮดรอลิกทุกอย่างพร้อมใช้งานครับ ตัวนี้จะเป็นแท็กใหม่นะครับ เรามาดูตัวถัดไปกันนะครับผม เป็น4เสาเหมือนกันครับ สภาพพร้อมใช้งานทุกคันครับผม ขับเคลื่อน ดีครับผมเดินคล่องสะดวกครับไม่มีติดขัด อีกคันนะครับ เป็นตัวสองเสาครับผมตัวนี้ เครื่องดีสตาร์ทติดทุกคันครับ ระบบไฮดรอลิกดี พร้อมใช้งานครับผม พร้อมใช้งานทุกคันครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่ออย่าลืมทักมานะครับผมหรือโทรตามที่เบอร์โทรที่เราให้ไว้เมื่อกี้นะครับผม ขอบคุณครับ